ถ้าเราเป็นเจ้าของร้านอาหารลาบก้อย เราจะต้องถ่ายอะไรบ้าง เพื่อนำไปใช้ในการโฆษณาไปดูกันครับ ถ่ายวิดีโออาหารด้วยการ push in หรือ zoom in ช้าๆครับ ถ่าย action การตักอาหารแต่ละชนิดครับ ถ่ายการจิ้มน้ำจิ้มให้มันดูน่าอร่อยครับ ปิดท้ายด้วยเมนูอาหารหรือโลโก้ร้านหรือป้ายหน้าร้าน หรือเบอร์โทรศัพท์ให้ลูกค้าเขาสามารถติดต่อได้ว่าไอ้ร้านเนี่ยอยู่ตรงไหน จะโทรหาได้ไหม อะไรอย่างไรนะครับ นำไปตัดต่อให้สวยงามครับ อย่าลืมกดติดตาม Subscribe และแชร์ครับ